ออก
มาแล
มาแล้
้
ว ยังไม่ปิดกองยังไม่ปิดกองเรือเก่งมาดูกันต่อไปว่าชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานใบใหญ่ในปีพุทธศักราช
ว
สองพันห้าร้อยหกสิบหกล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีเทพนรสิงห์แปดแปดจากเสาเฮอเสาไห้จังหวัดสระบุรีสจวิจักรโพใบนายกกองหรือว่าป๋าชีวิตเทพโพใบร่องน้ำแดงพาท่าเสียทีไปแล้วหนึ่งเที่ยวร่องน้ำหนึ่งเรือสจสจสจมยมสงวนทรัพย์เสียออดผายบทผายเบียดเรือพันแสงร่องน้ำน้ำเงินเรือจังหวัดพิจิตรผายแรงแสงน้ำมาผายแรงแสงน้ำมาว่ายังไงเรือสระบุรีผายบทผายบี้ปีกันมาปีกันมาปีได้แสงได้หรือไม่ได
หรือว่ามีได้แสงได้หรือไม่ได้เรือสระบุรีจะทำได้หรือไม่ในนามของเทพนรสิงห์แปดพยักร้ายไม่มีวันตายเที่ยวแรกพาท่าเสียทีสจโดงว่าพาท่าเสียทีไปหนึ่งเที่ยวแต่เที่ยวนี้จะแก้ตัวเลยเปล่าชนิดโพใบเทพป่าเทพชนิดโพใบสั่งลุยจะลุยได้หรือไม่ได้เมื่อเจอใครไม่เจอเจอมาแสงเสียอ่อนจังหวัดพิจิตรลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาเริ่มนำไปแล้วจ้า
้
เอาละเว้ยอย่ากระพริบตาครับจะเริ่มนำมาแล้วนำได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่นำมาจะจะนำได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ปิดตาติดต่อตอนต่อไปว่าเทพหลงสิงห์เป็นแปลกกันสู้แหลกแลกหมัดไม่ยอมเอาแล้วเว้ยว่าแล้วพันแสงพันแสงแล้วผ่อนจังหวะแล้วนาแววเว้ย
ยี่สิบมัดสุดท้าย แชมป์ปีนี้ก็น่าจะตกอยู่ที่พันแสงในเมื่อทั้งคู่พร้อมใจกันวางพายปล่อยให้ทีมงานพันแสงหนีเทพนรสิงห์แปดแปดเข้าเส้นชัย
ก็เป็นนั้นว่าพันแสงได้ชนะเลิศแล้วก็ได้ชนะไปในเที่ยวนี้ในร่องน้ำน้ำเงินแต่ที่แน่นอนครับพี่น้องครับเสีย